เฮ้สวัสดีครับผมฟิลเขาจาก Channel Field on Feet Channel พาเพื่อนเนี่ยไป on feet ในสถานที่ต่างๆรองเท้าสุดเฟี้ยวนะครับผมวันนี้ ไม่มีการรีวิว ไม่มีการพาไป on feet ที่ไหนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดรายการใหม่กัน ซึ่งรายการนี้เนี่ยจะอยู่กับเราอีกนานมากๆ ผมขอตั้งรายการนี้ชื่อรายการว่า How Long to Get Shoes นะครับผมคอนเซปต์ของรายการนี้เนี่ยคือรายการที่จะบอกให้เพื่อนๆรู้นะครับว่ากว่าที่ Field on Feet จะได้รองเท้าหนึ่งคู่เนี่ยใช้เวลานานมากแค่ไหน รายการนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยเก็บตังค์ไปพร้อมผมและซื้อด้วยกันในวันที่เก็บตังค์ครบนะครับ โดยรายการ How Long to Get Shoes เนี่ยจะมีอัปเดตการเก็บตังค์เนี่ยในทุกๆเดือนนะครับผมเดือนละคลิปทุกๆ สัปดาห์ที่ สี่ ของเดือน จะมีการอัปเดตว่าเราเก็บตังค์ได้เท่าไหร่ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ของรองเท้าแล้วนะครับ และเมื่อถึงวันที่เก็บตังค์ครบนะครับ ใครที่เก็บตังค์ครบพร้อมผมผมจะพาแฟนๆ Field on Feet ไปซื้อรองเท้ากับผมด้วยกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็น How Long to Get Shoes Season หนึ่ง ผมก็เลยกะว่าจะเอารองเท้าที่แบบว่าราคาไม่สูงมากนะครับ เพื่อระยะเวลาในการเก็บตังค์เนี่ยใช้น้อยนะครับ อย่างคู่นี้เนี่ยจะใช้เวลาถึงเดือนมีนาคมประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับสำหรับคู่นี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่ผมยกมาเนี่ยเป็น Nike Air Force One ตัวสีขาวล้วนเลยขาวเลยอะ่ะผมยังไม่เคยมีคู่นี้นะครับ ซึ่งผมไปดูในเว็บ resale แล้วเนี่ยเขาขายประมาณ สี่พัน บาท เพราะฉะนั้นการเก็บตังค์ของเรานะครับ วิธีการเก็บตังค์เนี่ยมีทั้งหมด สี่ วิธีนะครับ โดยเก็บวันละ ยี่สิบ บาท สองร้อย วันนะครับ หรือว่าจะเก็บ สี่สิบ บาท หนึ่งร้อย วัน นั่นก็คือประมาณ สาม เดือนกับอีก สิบ วันนะครับ แล้วก็ ห้าสิบ บาท แปดสิบ วัน หกสิบ บาท หกสิบหก วัน ซึ่งถ้าเราเก็บตังค์มูลค่าที่เก็บต่อวันเนี่ยเราเก็บเยอะขึ้น วันเวลาในการได้รองเท้าก็จะไวขึ้นเช่นกันนะครับ ผมก็แนะนำสำหรับคนงบน้อยยันงบมากนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเก็บเป็นวันละ สี่สิบ บาท หนึ่งร้อย วันนะครับ เพราะฉะนั้น How Long to Get Shoes Season หนึ่ง จะอยู่กับเราเนี่ยถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือปีหน้าเลยนะครับ เราจะซื้อรองเท้าตัว Air Force One โอ จี เนี่ยประมาณปลายเดือนมีนาคมนะครับ เพราะว่าเก็บตังค์ครบเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เดี๋ยวผมประกาศอีกทีว่าถ้าถึงวันที่ผมเก็บตังค์ครบเนี่ยผมจะประกาศใน Facebook ว่าผมจะพาเพื่อนไปซื้อวันไหนนะครับ และใครจะไปกับผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เราจะไปถ่ายคลิป Field on Feet ซื้อรองเท้าด้วยกันในวันที่เราเก็บตังค์ครบ โดยเราจะเก็บตังค์เนี่ยผมจะหยอดเหรียญใส่เจ้ากบตัวนี้นะครับ หวังว่าเต็มแล้วมันจะพอดี คือผมอ่ะก็ไม่ใช่คนที่มีวินัยมากที่จะเก็บตังค์สี่สิบ บาททุกวันนึกออกไหม เพราะฉะนั้นผมอาจจะมีการคาดเคลื่อนนะครับ วันที่วันที่เก็บตังค์ครบเนี่ยอาจจะไม่ใช่ ยี่สิบสาม มีนา แต่คาดว่า ถ้าช้าสุดก็น่าจะ สามสิบ มีนานะครับ อาจจะมีการคาดเคลื่อนเล็กน้อย เดี๋ยวจะมาอัปเดตในเดือนหน้าๆต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปเดือนนี้เป็นคลิปเดือนธันวาคม How Long to Get Shoes ได้ออกไปแล้วนะครับ คลิปหน้า How Long to Get Shoes คลิปที่สองเนี่ยจะออกประมาณสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนมกราคมนะครับ และคลิปที่ สาม จะออกสัปดาห์ที่ สี่ ของมีนาคมเหมือนกัน ก็น่าจะเก็บตังค์ครบตอนมีนาคมพอดีนะครับ เมื่อออกคลิปที่ สาม เสร็จปุ๊บ คลิป Field on Feet จะออกประมาณคลิปเดือน สี่ นะครับเดือน สี่ น่าจะสัปดาห์ที่ สาม พาไปซื้อรองเท้ากัน เดี๋ยวจะบอกกันว่าผมจะถ่ายคลิปวันไหนและเพื่อนๆที่อยากมามาซื้อรองเท้าพร้อมผม คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คือคลิปนี้เนี่ยคอนเซปต์ของรายการนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนเนี่ยเริ่มเก็บตังค์กับผมนะครับ ใครที่มีรองเท้าในฝันรองเท้าที่อยากได้มานานเนี่ย หรือว่าอยากได้ตัว Air Force มานาน แต่ว่าไม่มีจุดเริ่มต้นในการเก็บตังค์สักทีเนี่ย เก็บตังค์กับผมครับ แล้วปลายเดือนมีนาไปซื้อรองเท้าพร้อมผม โอเคนะ เราไปถ่ายคลิป Feel on Feet ด้วยกันนะ และอย่าลืมครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Feel on Feet ด้วยนะครับผม ใครจะเก็บตังค์กับผม คอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมหวังว่า How Long to Get Shoes จะจุดประกายให้เพื่อนๆเนี่ยอยากซื้อรองเท้าและเก็บตังค์ไปพร้อมผมได้นะ ส่วนซีซั่นสองจะเป็นอะไรค่อยคุยกันตอนเดือนมีนานู่นเลยนะครับ เมื่อเราเก็บตังค์เสร็จแล้วนะครับ คลิปหน้าฟิลจะพาไป on feet ที่ไหนจะรีวิวอะไรแล้วเจอกันครับผม Let's get it.